นั้นไปอย่าอย่าปล่อยไปหันหอยหัวโหล มันจะไปของอันนี้หัวโหลได้แบบมัน
เอาละครับพี่น้อง งัดของไงครับงัด งัดทั้งงัดแล้วครับวันนี้ อือเอาบู เป็ดโกงครับพี่น้อง ลุ่นครับลุ่นครับ โกงขนาดนี้ได้รุ่นแล้วครับพี่น้อง สิบกิโลครับสิบอัพ
รุ่นเบ็ดมันของนี่ไง เออปลา
อู้โอ้ยูทูบเบอร์หลายช่องครับพี่น้อง <laughs> มีทั้งช่องอุบลน้ำซิ่งบอวันฟันล้อนะครับ
เหนียวไม่เหนียวขั้นเด็ด
เอา โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมที่เป็นจราจรให้เดี๋ยวเป็นจราจรให้
ทีมงานผมบอกว่าเอาเอารถกินมาลากมาเลย้
โอ เอามาไอ้หนุ่มคือบอกเอาแมคโครมา
เออผมเอารถแมคโครมาลากแล้วนี่ เดี๋ยวผมมาดูอันนี้ก่อน
อ่ะ
เอาสิให้ลูก
เอาครับพี่น้องครับตอนนี้สูไปแล้วประมาณ ยี่สิบนาทีได้ครับ นะ เอา
เอาคนนี้ไปก่อนเอา
จอก็ติดครับจอก็ติด ไปครับไปแล้วไปแล้วหลุดไปหลุดไป โอ้ยทางกะเละครับ หมื่นนี่นี่ นะกันหมื่นสิบเทือมันก็จะเป็นแสน นะ อยู่อ่ะนี่ครับบรรยากาศ ยามบ่ายของเขื่อนราษีไศลครับ หลุดบอ เอา
ยูทูบตัวไหนยูทูบตัวไหน
<laughs>
ช่องไหนครับช่องไหน นี่นี่
มาโอ้ยหนุ่มก็มาบ่ โอ้
เดินตามไปดูป้า
มาครับพี่น้อง
ฮะ รุดบ่
ของรถแล้ว
อืมโอ้
จะบอกว่ารุดดิ
นอ รุ่นมาสั่น
รุ่นจังบ่
อืออยู่เด้อขอให้อยู่ครับ ไปพี่น้องนำไปครับ
ถามมันมันว่ายังอยู่อยู่เขาต้องตามไป
เออ โอ้ยครับยูทูบเบอร์ครับแห่กันมาครับผม <laughs> เออ กองเชียร์ครับ เอาไปแล้วหุ่นลงไปแล้วครับพี่น้อง เอา หาไล่ครับพี่น้องเนื่องจากว่าปลาตัวใหญ่มัน ผ้าหมากเบ็ดไปเกี่ยว กับอันนี้ตอหม้อมันจะมีตอหม้อข้างล่างเลยฮะเป็นเสาปูน ตอนนี้เพิ่นก็หาไล่เพื่อจะเอาปลาออกมานะฮะแต่บ่ฮู้ว่าตอนนี้มันออกได้แล้วไป ติดตามครับพี่น้อง กลางลำมูลก็เป็นเรือครับเพิ่นก็พากัน หว่านแห <laughs> ไปไปไกลแล้วครับพี่น้อง อืมเอาโอ้ย เอาเดี๋ยวผมนำไปครับ โอ้ยพี่น้องครับ เป็นตาเสียดายครับพี่น้องเป็นจังไงครับไอ้ ขาดบ่
ขาดนะครับคือผมขาด
โอ้ยขาดครับ เสียดายเสียดายพี่น้อง มันย้อนขาดย้อนมันไปเกาะบ่หรือมันกระชากครับ ย้อนไปเกาะครับพี่น้องโอ้ยเสียดาย
ก็ตัวหมอ
เกาะตอหม้อครับ เอา อ่านะขอให้ได้ขึ้นครับขอให้ได้อีกครับผม ติดตามครับพี่น้อง อืม เบิ่งขั้นเบ็ดโกงนี่ครับบ่น่าต่ำกว่าสิบโลครับ อ่าที่สิบห้าสิบหกโลได้ อืม เป็น อันนี้พี่พี่จักปอนครับ
ครับผมเนี่ย ก่อน
เอ้าพี่น้องครับ เฮ้ยเสียดายเนาะนะ บ่เป็นหยังครับสู้กันไหมครับพี่น้อง นะสำหรับคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้ครับ